สาดทีไฟเดียนห้า <coughs> บ่ไขท่วนสิฮ้อนเฮงตายแล้ว ขั้นแม่นนาคบ่ไขปองน้ำปลาสิเอาอังตายแท้แล้ว สาดที่กาเห็นกล้วย สุกอยู่เต็มสวน กาที่เที่ยวมากิน บ่ให้มันเหลือข้าง สาดที่เขียดโม่น้อย ประสงค์อ่านแต่คงสาร ฝูงโมงูเผาผิด บ่หอนกัวเก่งย่านสลวา สาธุชนทั้งหลาย วันนี้ ก็จะมาต่อในเรื่องอหิงสกะ ตอนที่สอง ตอนที่หนึ่งจบไปแล้ว เมื่อแรงอธิษฐาน ที่แรงริษยา ของพรรคพวกสานุศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันกับอหิงสกะ ลูกศิษย์ของอาจารย์ทิสาปาโมท คนเด่นก็โมก็คืออหิงสกะ ตอน นี้ถูกยุยง ของลูกศิษย์พวกอันธพาลทั้งหลาย ยุยงให้ เห็นเขาเห็นอหิงสกะดีเด่นกว่าเขา เขาก็อิจฉา เลย ใส่ความยุยงกับอาจารย์ ว่าอหิงสกะนี่จะคิดร่างอาจารย์ จะมาเป็นผู้ดูแลกิจกรรมกิจการของอาจารย์นี่แทน อาจารย์ทิสาปโมก ก็เชื่อในพวก ที่มา ยุยงปลูกปั่น วันนี้ ก็มีอีกบทหนึ่งว่า จะป่วยเก่าไปใหญ่ใจมนุษย์ คนชั่วฉุดแล้วก็คง ไม่ตรงที่ ถึงมิมอบ มัวหน้าก็ลาคี ที่จัดดีอยู่นั่นอย่าสงกา คำโบราณท่านกล่าวว่า ไว้น่าคิด ว่าท่าน สมอะไรจะมาไล่แรง คำโบราณท่านกล่าวว่า ไว้น่าคิดท่านว่าลมอะไรจะมาแรง จะมาไล่แรงเท่ากับลมปากของคนไม่มี ลมอะไรอะไรที่มันใหญ่โตที่สุด มันก็ไม่เท่ากับลมปากของมนุษย์ ลมปากของมนุษย์นี่ ร้ายกาจยิ่งนัก พัดอะไรล่มไปหมด ทั้งดุทั้งร้ายอีกซ้ำ ว่าก็ว่าเถอะ พูดถึงขบวนลมกันแล้ว ลมต่างๆซึ่งมีอยู่ ปลายประเภท ซึ่งมีอยู่ หลายประเภท เช่นลมทะเล ลมกรด ลมแดง ลมบก ตลอดถึงลมเพลมพัด สารพัน ขบวนลม ก็ยังไม่ร้ายแรงเท่ากับลมปาก คนที่ เสียผู้เสียคน เสียบ้านเสียเมือง เสียข้าวเสียของ เพราะลมปากมีไม่ใช่น้อย ดูด้วยอย่างพวกกษัตริย์ ลิจฉวี นั่นไป ที่ต้องเสียบ้านเสียเมียงก็มิใช่ลมปาก ของวัสการพราหมณ์หรอกหรือ ตอนที่เมืองเวสาลีจะถูก ภัยคุกคามจะล่มจมนั่น ถูกสงครามมาพ้นนั่นก็เพราะลมปาก ของวัชพราหมณ์เป็นผู้ไปเกลี้ยกล่อมชาวเมืองลิจฉวี พูด ใส่ร้าย ให้พวก ขุนนางทั้งหลายที่ประชุมกันเป็นเนียงเป็นเนียงนิดนั่น ได้แตกออกจากกันก็เพราะลมปากของวัชพราหมณ์ วาสการวัด วาสการพราหมณ์ เป็น พราหมณ์ผู้ใหญ่ของ ท้าวอชาตศัตรู ตอนนั้น ท่านผู้หนึ่งได้กล่าวไว้อย่างน่าฟังว่าลมปากนั่นมิใช่จะครอบงำเฉพาะมนุษย์เท่านั้น แม้วัตถุที่ไร้จิตวิญญาณ ลมปากก็ยังแผ่อิทธิพลเข้าไปถึงตัวอย่างเทียนที่พึ่ง อย่างเทียนสีผึ้งที่แข็งแข็ง อย่างเทียนสีขี้ผึ้งที่แข็งแข็ง เราใช้ลมปากเป่าประเดี๋ยว ประเดี๋ยวเดียวก็นุ่มนิ่ม น้ำที่ร้อนร้อน ใช้ลมปาก เป่าไป ไม่นานนักก็จะเย็นลงได้ ในที่ประชุมแห่งหนึ่ง ได้มีการตั้งปัญหา ถามกันว่าอะไร ที่คนกลัวกันมาก คำตอบที่ได้รับการรับรองก็คือ สิ่งที่คนกลัวกันมากก็คือปากของคนนี้เอง เรื่องของ อหิงสกะ มิได้ยุติเพียงแค่นี้ แต่ ยังได้กล่าว ไปไกลถึงขนาดเป็นโจรนามว่าองคุลิมาน ซึ่งแปลว่าพวงมาลัยนิ้วมือ องคุลิมานนี่ เขาว่าเป็นโจรองคุลิมาน องคุลิมานนี่เขาแปลว่า พวงมาลัยนิ้วมือแขวนคอตั้งพัน เหลืออยู่นิ้วเดียวยังไม่ถึงพัน ทั้งนี้เพราะเธอได้ตัดเอานิ้วมือ ร้อยเป็นพวงมาลัยสวมคอเพื่อป้องกันมิให้หลงจำนวน รวบรวมนิ้วมือได้ 999 นิ้วยังไม่ถึงพันเหลืออยู่นิ้วเดียว ชื่อของอหิงสกะ จึงเปลี่ยนมาเป็นโจรองคุลิมาน ด้วยประการอย่างนี้ น่าอนาถใจที่คนจำนวนมาก หมายต้องมาล้มตายเพราะแรงริษยา ของคนคนเดียว สมจริงตามสุภาษิตว่า อารตี โลกาสินา ความริษยา ทำให้โลกพินาศ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ เนื่องมาจากแผนการ อันลามกของท่านอาจารย์ทิสาปาโมกข์ ที่คิดจะกำจัดอหิงสกะ โดยยืมมือคนอื่น มาทำลายแทน โดยลวง ว่าจะประสิทธิ์ประสาทวิชาชื่อ วิษณุมนต์ ให้เป็นพิเศษ ซึ่งไม่เคยสอนใครมาก่อนเลย แต่มีข้อแม้ว่า จะต้องได้นิ้วมือมนุษย์ มาพันนิ้ว มา 1,000 นิ้ว มาประกอบพิธีตอนแรกอหิงสกะปฏิเสธเพราะกลัวบาป แต่อาศัยลมปากของอาจารย์ ที่แฝงไว้ด้วยเล่ห์เหลี่ยมกล่อมเสียพลักเดียวอหิงสกะก็ยอมจำนน ต้านทั้งหลายนี่แหละว่าเขาว่าลมปากมันร้ายกว่าทุกอย่าง อหิงสกะถูกอาจารย์อบรมแป๊บเดียว อหิงสกะก็ค่อยตามไป จากนั้นก็เริ่มต้น ดำเนินตามแผนอันอุบาทของท่านอาจารย์ โดยเริ่ม ลงมือฆ่ามนุษย์แล้ว ตัดนิ้ว มือมาร้อยเป็นพวงมาลัยสวมคอ ความเดือดร้อนโกลาหล วุ่นวายและสัมละสายก็ปรากฏขึ้นโดยทั่วกันไป ข่าว ถึงท่าน กล่าวถึงท่าน ตะคะ กล่าวถึงท่านภัคคะและนางมันตานีซึ่งเป็นบิดามารดาของโจรองคุลิมานั่น พ่อแม่ของ โจรองคุลิมานั่นเมื่อได้ทราบ ข่าวว่า บัดนี้พระเจ้าปเสนทิโกศล ได้มีรับสั่งให้เจ้าหน้าที่ ออกไปปราบโจรองคุลิมาน คราวนี้ได้เกิด ความระทมทุกข์ แก่ ท่านทั้งสอง อันเป็นพ่อแม่ขององคุลิมานเป็นอย่างยิ่ง เพราะกลัวลูกชายจะได้รับอาญาแผ่นดิน หรือถูก เขาฆ่าตายนางมันตานี ผู้เป็นมารดา จึงออกติดตามลูกชาย โดยมิได้เกรงกลัวอันตรายใดๆทั้งสิ้น นี่แหละท่านทั้งหลาย ท่าน จึงได้ว่า อันความรักของแม่ ที่มีต่อลูกนั่น มีมากเสียจนสุดที่จะพรรณนา ถึงแม่ ลูกจะชั่ว ชาติสามัญสักปานใด แม่ก็ฆ่าลูกไม่ตาย ขายลูกไม่ขาด สุภาษิตมีว่า อัญชนกชนนีนี่รักเจ้า เทียมเท่าชีวาก็หาไม่ อัญชนกชนนีนี่รักเจ้าเทียมเท่าชีวาก็ว่าได้ ข้อนี้เป็น ความจริง เพราะจาก ตัวอย่างต่างๆที่เกิดขึ้น ย่อมเป็นพยาน ได้เป็นอย่างดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย นี่เป็นความรักของพ่อของแม่ ถึงแม่ ว่าลูกของตัวเองจะเป็นโจรอย่างไร นางมันตานีผู้เป็นมารดานี่ก็คิดถึงลูกกลัว อาญาแผ่นดินจะไป ถึงลูก ลูกจะถูกเขาฆ่าตาย นางยอมตายเพื่อลูก ตามหาลูกชาย วิ่งตามองคุลิมานไปตลอดโจรไป ถึง องคุลิมาน องคุลิมานก็ ไม่มีใครเหลือแต่แม่คนเดียวที่จะเอานิ้วมือมาให้ครบ 1,000 เดือดร้อนถึงพระพุทธองค์เข้าแล้วล่ะ วันนี้ก็ ขอหยุดไว้ก่อนเพียงแค่นี้ ตอนที่สองขององคุลิมานขอพักไว้ก่อน ต่อไปค่อยฟังกันในบทที่3ที่4ในตอนจบต่อไป วันนี้ สาธุชนทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจง อยู่ดีมีสุข ขอให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สมบัติโภคทรัพย์สมบัติทุกท่านทุกคนสวัสดี